นี่คือจ่อมเห็ดนะครับจ่อมเห็ด สวัสดีครับผม ก็โอ้แอปเนาะแอป TikTok ดูแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่เลย มันหลอกเกินจริงนะครับ มันเกินจริงนะ พยายามหาค่าปกติหาไม่เจอ โอเคครับ ไม่เป็นไรเราก็มาพูดเรียกเกี่ยวกับหลาย ๆ ท่านที่ถามเรื่องอยากจะทำจ่อมเจนะครับปลาจ่อมเจเนาะ ทำยังไงนะครับของผมจะเป็นสูตรง่ายๆ สบายๆนะครับ มีเต้าหู้ยี้ เตรียมไว้ป๋องเล็กก็ได้นะครับ นี่เต้าหู้ยี้นะครับ เราจะใช้ทั้งน้ำและทั้งต่อน นะครับ เต้าหู้ยี้แล้วก็น้ำนะครับผม เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็เอาเห็ดมาล้างทำความสะอาดแล้วก็มาหั่น ตามที่เราต้องการหั่นแบบยาวแบบฝอยละเอียดก็แล้วแต่เราตามที่เราต้องการนะครับ เราก็นึกมโนภาพเอาว่าถ้าเป็นปลาซิวเนี่ยมันจะขนาดไหนเราก็นึกมโนภาพเอานะครับ ตอนนี้คลิปจะหมดอีก